ที่อยากจะบริจาคโลหิต
เหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ แขกผู้มีเกียรติและผู้ ผู้บริหารของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ซึ่งได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้รับผิดชอบเพียงพอต่อความต้องการ ของผู้ป่วยทั้งประเทศ ภาคบริการโลหิตเพียงพอต่อความต้องการใช้ ของโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัด
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ ท่านทุกท่าน ผู้ บริจาคโลหิตอยู่ข้างๆสะพานเดชาติวงศ์ที่อยู่ทางฝั่งตะวันท่าน ว่างเว้นจากภารกิจที่
ตัดริบบิ้นพร้อมๆกันค่ะ ศูนย์บริการนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยทีเดียวนะคะใครที่นะคะเครื่องมือนั้นพร้อมแล้วก็ครบครันค่ะเดิมทีนั้นนะคะที่นี่ก็จะเป็น สถานที่ตรวจนะคะตรวจ เลือดที่รับบริจาคมานะคะต่อจากนี้ไปนะคะก็เป็นการถ่าย ตัดริบบิ้นกัน
ไปข้อมูลคุณหมอเลยแต่ช่วงนี้แนะนำกินยาไปก่อนแล้วกัน อืม อ่ะตอนนี้บริจาคเนาะ
ต้องเป็นตอนบ่ายแล้วมั้ง
อ๋อตอนบ่ายก็ได้อยู่ถึงสี่โมงเย็นค่ะ
มีประชุมอ่ะ